โอ้ย มื้อนี้มาหาเห็ดเด้อพี่น้อง ได้เท่านี้แหละ หาเห็ด นี่ในป่าครับนี่ โอ้ วันนี้ฮ้อน ฮ้อนมากเลยพี่น้อง โอ้ ฮ้อนแท้ๆ ได้หม่องนี้แหละพี่น้อง បានប៉ុណ្ណេះហើយនេះ ផ្សិត បាទ ផ្សិតនោះ មើលយាយមកពីខាងណាទេ បានរួចយាយ នេះបានតិច អូ នឿយឡើងខ្វាត់ នំផៃ បាទ แม่មកពីខាងណា អូ សេពូន <laughs> បានរួចណា
បាត់គ្នាមក
អូ នេះបាត់គ្នាមក អូ នេះផ្សិតធំឡើងណនេះ
ថៃក៏ណា
ចុះ YouTube <laughs> គេឃើញทั่วโลก <laughs> អូ ស បើមករែង បើរែងកាយក៏តបាន
បាន
មើងផៃនោះ មើងផៃស្រុកតសេ សកលត្រេ ទូខាងប្រាប់យ៉ាងណានោះ 5 ត្រូវ 5 ត្រូវ ខេត្តយ៉ាងណា ខេត្តលិច អូ ខេត្តកើតហើយ កើត ទីនៅជ្រៅទៅទី 5 ត្រូវ មកបីបួននាក់បាទ ពីទៅតទៀតនោះ ខាងនេះដោស្នំ ដប់ផ្សេងវាមិនសូវដុះណា นี่คุณแม่มาหาเห็ดนะครับ เหนื่อย แม่บ้านสีภู นี่ได้แค่นี้แหละพี่น้อง โอ้ย คนเยอะ คนเยอะมันหายาก อ๋อ อุ้มบ้านด้วย มาถ่ายเหรอ ស្រុកស៊ី ហាត់ រកเก่งนะ មកទៅពីវ័យប្រមាណនេះ គិតមកតែ គិតชอบមកតែឯងចុះនោះ គេថាខាងនេះដូរស្នំទៅ ចូលខាងនេះហើយ ទៅខាងនេះ ខាងនេះក៏មានតែភក់បើរែងកាយ តែស្លឹកមានតែស្លឹកខ្លងនោះ បើរែងកាយនេះខ្វាត់កាយឡើងឈឺដែរ តែពួងច្រើនណា បើរែងកាយ វាដុះทั่วហើយ តែពេលព្រឹកទៅខាងនេះស្នំឯង បានទៅរឿយ នោះពងគេមកយីឡប់ឡប់ โอ้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาหาเห็ด นี่ โอ้ ได้หมานคือหมานอยู่เนาะ มีมาสี่ห้าคน เดี๋ยวดูหน้า คนหาเห็ด ทุกคนนะครับ
น่าอวย
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้หาเห็ด เหนื่อย อวยไปไหน เยอะอวยหายไปไหน โอ้โน เมียผู้ช่วยเป็นลมแล้วครับ นี่ครับ นี่ โอ้
ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มีชูต้องมีตั้งกระเม็ดทอง
หลายเด้อพี่น้อง
ได้หลายเด้อ ได้พอแกงแล้ว ได้ซ้ำนี่แหละเด้อ
นี่พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดน้ำหมากเด้อ นี่ แดงๆ พี่น้อง อร่อยนะนี่ ประเสริฐ ประเสริฐไอ้สะเด ตึกมาลู กระจับ กระจับสลักเจ โอ้โห หลัง นี่พี่น้อง โอ้ นี่ นี่ก็เห็ดพี่น้อง ปลาไอ้นั่น
อันเนี้ยเรียกไปเอาไปโต๊ะ ล็อกไปในบ้านด้วย
นะ ไปเจียงไหม อันนี้เจียอะไร
เดี๋ยวโอ้ย
ฮะ
แม่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีพกมีดมาทุกคนเลยพี่น้อง โอ้ย คือสิมาหาเห็ดหม่องใดเนาะ นี่พกมีดมาคนละอัน คนละอัน โอ้ย ได้เยอะอยู่พี่น้อง หม่องนี้
เลยมุกเนาะ ทำไมเป็นไรสบายเลย
โอ้ นี่ นี่เมียผู้ใหญ่นะครับ โอ้ เมียผู้ใหญ่ ใช่คอ ใช่คอสวัสดีนะ เมียผู้ช่วยพี่น้อง นักการผู้อวย อู้ นี่ โอ้ นี่คนเมียผู้ช่วยนี่เกือบเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง กะต่านี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย คือหมานแท้เนาะ นี่ พี่น้อง นี่แม่จ้ารถก็ได้นะพี่น้องเอ้ย ได้เยอะแท้เนาะ โอ้ย โอ้ย บ้านเจริญแล้ว เราทำปืนเจียนี่โชเฟอร์ครับนี่
ไปแล้ว ไม่ได้มาก่อนเขาเลย
ยังភ្លើង ភ្លើងចេញ โชเฟอร์ก็พากลับบ้านเฮานะครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บที่ป่าไหนครับนี่
ป่า
เขาเรียกป่าอะไรครับ
ป่าตาย ตายห้า
โอ้ ตายห่า เออ ตายห้า ตายห้านะครับ ครับ นี่มาเก็บเห็ด โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้ก็พอแกงเลยพี่น้องวันนี้ ฮ้อนนิดนึง กระเดากระเดา นี่ก็สิพากันกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ดูที่ประชาชน โอ้ย พี่น้องมาเห็ดเยอะแยะ โอ้ ข้างหน้าเนาะ คุณยายก็ไปแล้วหนูสองกะต่า โอ้ ห้องนู่นก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เริ่มรู้ เริ่มรู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ ทางป่าก็มีกระท่อมร้างนางควรพี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดทุกคน ได้บ่ โอ้ บ่ได้เลยเนาะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ บายบาย โอ้ ปีนี้บุรีรัมย์เราก็น้ำแห้งแล้งนะครับ นี่ดูข้าว โอ้ เม็ดตึกเลย นี่กุยเงือบเหรอ ข้าวก็เริ่มตายแล้วครับนี่ ปีนี้สงสัยได้เบิกภัยแล้งพี่น้อง โอ้ นี่รถมาหาเห็ดเยอะแยะ โอ้ ดูข้าวดิพี่น้องเอ้ย ตายเบิดเลยนี่ ถ้าฝนมานี่มันเริ่มตายแล้วนะ ยืนต้นตายไปแล้ว ไม่มีน้ำเลยนาปีนี้ครับ แห้งแล้ง ก็ต้องพึ่งฟ้าฝนนะครับเนี่ย ถ้าวันสารทนี่ไม่มาก็คงคิดคิดหนักเลยครับ
ยาวเลย
ดูสิครับ โอ้ ไม่มีน้ำเลยครับ นี่เริ่มยืนต้นตายแล้วครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ นี่เขตอำเภอกระสังเรา ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ